โปรแบบพี่เห็นยิงหัวตลอดเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห
พี่ปอนน่าจะอยู่วงพอดี
ดูดิครับเล่นแรงอ่ะ แม่งโคตรตึงอะครับ สี่สิบเก้าคน
ว่า
เอ้ย ไม่ตึง ไม่ตึง มีแต่โตโหดยิงแต่หัวด้วย วงแรกยังไม่หมดเลยมาสิบเหลือสิบเก้าตัว ยังแจ๋วอ่ะ อืม ผมวิ่งหนีโปรมาแล้วเนี่ย
เฮ้ย
นี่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 มีเสียง มีเสียง ถ้ามันลงมาแดงมันโปรนะ กูบอกเลย
แสดงว่ามันเห็นนะ
มันจะเห็นได้ไงถ้าเราอยู่ไงถ้ามันมาถ้ามัน
ถ้ามันโปอะ
โปร
มา
ถ้ามันโปอะ
ถ้ามันโปร
เออถ้ามันโปรอะมันจะเห็นแต่ถ้ามันไม่โปร
มันจะไม่เห็น
เออ
แต่ผมว่ามันโปรนะ
ถ้าโปกระโดดลงมาวับพี่ปอนมาชั่วโมง
ไหนไหนลองวาร์ปมาหานะผมหน่อยดิเฮ้ยขับรถขับรถขับรถ
เฮ้ยกระโดดลงมาวะ
อยู่นี่พี่ปอนอยู่นี่
เอ้า
ข้างล่าง
เฮ้ย เห็นไหมมันรู้เห็นไหม
โกโป
ไม่
นี่
ไอตัวนี้ไอตัวนี้ไอตัว
โป
เฮ้ย
ไอตัวเนี้ยตัวที่ยิงหนูอะ
โปเนี่ยโป
แกล้งแม่งเลย กูโปอ่ะฮิฮิฮ่าฮ่า
<laughs>
เออ เอาเรื่องนะไอ
ไม่ได้ท้อง
เอาเรื่องนะค่าหกนะ เอาเรื่องนะ
มันฆ่าเจ๊หนูด้วย มันฆ่าหนูตกใจเลย
ไม่เมื่อกี้กูไม่เห็นมันหรอกถ้างั้นกูยิงมันนะ
Two hours later.
ขอเช็คหน่อยครับ ขอเช็คหน่อย
ไอ้หนุ่นยิงหัวสองไม่ไม่ตายเว้ย
โป
อ๋อมีตัวแล้วเอ้ยดูจังหวะนี้ก่อน ดูจังหวะนี้ก่อน เอายังไง
โอ้ยข้างใครวะ
โอ้ยโอ้ยโดนสะกิดโอ้ยปัญญา เอาแล้วไงกูว่าแล้ว ของแท้ ของแท้ ของแท้
ไว้ไว้
เอาเรื่องว่ะ ของแท้ว่ะ กูนึกมึง โอ้โห วิ่งไวด้วยไอ้สัส เอาไหมอะยังไงอะยังไงอะ
ใครเป็น
เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ ดาวไปแล้ว
เอ๊
ยิงหัวว่ะ
นี่
ไอ้พันยาไอ้พันพันยากูโดยลูกสองคนไว้ยังไงเป็นไงโอ้ยมีสเต็ปด้วย
โอ้ยพี่จ่ายิงพี่จ่ายิงพี่จ่า
มีสเต็ปด้วย พวกยิงหัวนี่กูให้หัวละพันเลย เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ โดน โปโดนครับ โปโดน ไอ้โปไก่ควาย
เด้มาต่อยเด้มาต่อยเด้
เรียบร้อย ยกตีครับ โอ้ย ขอบใจมากเลยน้อง เฮ้ย ยิงมึงยิงโปได้กูขอบใจมากเลย กดไลค์ไปทีกดไลค์ไปทีลืมมึงโปด้วยวะไอ้สัตว์ไอ้ที่นี่โปด้วยเปล่าวะกูอยากรู้จริง
ไหนไหนไหนชื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูกูกูอยากดูด้วยกูอยากดูด้วยเนี่ยเฮ้ยนี่กูกลัวไอ้เหี้ยมันโปยิงโปเปล่าวะเฮ้ย
ชื่อแดงปะ ว่าไอ้นี่โป
เด้มาต่อยเด้มาต่อยเด้
เรียบร้อย ยกตีครับโอ้ยขอบใจมากเลยน้อง เฮ้ยยิงมึงยิงโปได้กูขอบใจมากเลย กดไลค์ไปทีกดไลค์ไปทีลืมมึงโปด้วยวะไอ้สัตว์เฮ้ย เฮ้ย
โป
เอาเรื่องว่าโปยิงโปไอ้กูนึกว่ามันเก่งอย่างวะ ไอ้สัตว์เอ้ย
พี่จ่าออกพี่จ่าออก
พี่จ๋าจ๋า
พี่ปอนไปลงบอล
เฮ้ย
โป
ส่งไหมหนูส่งไอ้เจม
เฮ้ย
ไหนโปโปเจโป
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแล้วกูไปกดไลค์ให้มันทำสติเลยวะ แม่งเอาเรื่องว่ะ
เฮ้ยเก็บเลยนะ
เอาพันยาโชว์หน่อยดิพันยาอ้าวอ๋อพันยายืนนิ่งด้วยเอาเรื่องเหรอ
โปเนียนไม่ใช่เหรอ
โปเนียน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 
เออโปเนียนโปโปฆ่าโป
ขอดูช็อตหนึ่งเมื่อกี้กูยังไม่แน่ใจ
โป๊
เฮ้ยแล้วมันระเบิดอะไรของมันวะ เฮ้ยเอาอะโปรจริงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโปรเจอโปร เอาเรื่องกันจริงๆ
ว่าแล้วมันทำไมมันปัดออกกันเต็มเลย
เออพี่หมอเราน่าจะปัดนะ
กูไม่ได้ดูว่าตัวมันวิ่งในในแมปมันวิ่งไวหรือเปล่า
ทำไมเราไม่ปัดวะ
เฮ้ยมันมาช่วยว่ะ เฮ้ยมันมาช่วยโปรว่ะ เออตายตายห้าไปไอ้สัส
เดี๋ยวเราดูเพื่อน
เดี๋ยวดูเพื่อนมันหน่อย อ่าตัวนี้ไม่โปรตัวนี้ไม่โปร ไปดูตัวที่มันช่วยหน่อยดีกว่าตัวเนี้ย
โกนะ
ตัวนี้อาจจะโป
เดี๋ยวดูตัวนี้หน่อย ยิงหัวดิยิงหัวโจดิ เฮ้ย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 ไม่ล็อกหัวเว้ย โง่ไอ้เหี้ย
พี่ปอนลงในไอ้นี่เลยพี่ปอนไปในเพจแกหน้าแล้วเอาคลิปให้เขาเลย
อ่าเนี่ยเนี่ยขอดูไอ้ที่นี่อีกตัว
ไอ้นี่ตีตีที่คาพี่ปอนปะ
ไม่ไม่ไม่ตีนั่นตายไปแล้ว
พี่ปอนตัดตัดแล้วไปลงในกาลีน่าแล้วเขาก็ห้าแล้วเขาก็เอาไอดีมาแบนเลยแบนไอดีเนี่ยพี่ปอนต้องเอา
โปเจอโปเอาละเอา
ปี
เอาอะโปเจอโป
ไม่ธรรมดาว่ะ เอาเรื่องอะไอ้พวกนี้เอาเรื่องอะ
สู้ก็ว่าทำไมมีหัวขมๆไว้นั่นเลย
เออ
ไอ้เหี้ยมันเอาเรื่องว่ะ
แล้วแรงพอเราก็ตก แป๊บนึงนะพี่จ๋า
ไอ้พวกมึงไม่ตายนี่มึงโปรกันหรือเปล่านะ เวลเจ็ดสิบเวลหกสิบมันไม่น่าทำกันหรอก
สู้หน้าเอาใครมาล่ะเอ็น
ดูเดี๋ยวชุดของแรมันไม่น่าทำกันนะ
ไอเอานั่นมาทำไม
เมนไม่น่าใช่โป
ไอ้พวกนี้ไม่น่าทำเอาไลค์ไปเลยเอาไลค์ไปเลยกูกดไลค์ผิดเมื่อกี้นะ
ไปให้ปอนไปเถอะออกไปเถอะออกไปเถอะ
บ๊ายบาย จบ
เถอะ